สวัสดีนะครับมาแล้วนะครับ วันนี้แกะกล่อง SET Booster Box นะครับนี่ฮะ ไม่ใช่ Throne of Eldraine Throne of Eldraine มาของเก่า อันนี้ของใหม่นะครับ Wilds of Eldraine นะครับ Wilds of Eldraine แล้วก็ YY หน่อยไม่เกี่ยวกัน <laughs> นะครับเนี่ยฮะวันนี้ Wilds of Eldraine นะครับเป็น SET Booster Box จุ๊กกุ่ยและน้องแหมวสวัสดีทุกท่านนะครับมาฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแกะเลยดีกว่านะครับนี่ เวลาผมแกะกล่อง set booster ใช่ไหมผมก็จะตัดแบบนี้ครับนี่นะครับ คือผมเป็นสายสะสมด้วยนะกล่องเปล่าผมก็เก็บนะ กล่องเปล่าผมก็เก็บนะผมพยายามตัดให้มันแบบว่าเหลือตัวพลาสติกเอาไว้จะได้แบบว่า เก็บไว้สะสมได้สวยงามนะครับวันนี้เราจะดูกันว่า ผมจะได้ ตัว โมเอะการ์ดนะครับกี่ใบ ใน1 box นะครับ SET Booster Box เปิดมาครับผมนี่ฮะ นี่ครับ <laughs> ตลกดีน่ารักดีครับน่ารักดี นี่ อ่ะเป็นการ์ดแข็งๆนะครับเป็น art card เป็นการ์ด ให้สแกน ได้นะครับ SET Booster Box จะมี30ซองนะครับนี่แถวซ้าย แถวกลาง แล้วก็แถวขวานะครับโดยปกติแล้ว แถวกลาง ไหมมั้งจำไม่ได้แล้วนะครั้งที่แล้วนะเปิดเมื่อไหร่ <laughs> นานแล้วนะครับปกติแถว ขวาเหรอแถวขวาน่าจะดีสุดนะครับจำไม่ได้ละเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า แถวไหนจะดีสุดและ ผมจะได้ตัวอนิเมะการ์ดกี่ใบนะครับ Enchanting Tale นะฮะ ขยับไมค์นิดนึงขออภัยนะครับอาจมีเสียงกุ๊กกิ๊กอ่ะโอเคนะครับมานะครับซ้ายกลางขวาผมเปิดซ้ายก่อนแล้วกันนะครับแถวซ้าย นะครับซอง SET Booster มันแบบเนี่ยหลวมๆหน่อยนะครับแล้วก็Made in Japan SET Booster Box นี้ Made in Japan ครับชัดเจน Made in Japan นะครับ ซองหลวมมากซองหลวมมากนะครับ เปิดมาอันแรกครับ art card ก่อนเลยนี่ครับสวยมากๆนะฮะ ไม่เหมือนของไอ้นี่ใช่ไหมไม่เหมือนของ bundle นะครับของ bundle เนี่ยเปิด art card มาเนี่ยมันจะอยู่อีกข้างหนึ่งใช่ไหมเนี่ยครับเนี่ย มันเรียงไม่เหมือนกันแปลว่า เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ ฝั่งไหนฝั่งหน้านี้จะเป็นไอ้นี่เลยป่ะเป็นฟอยล์ เป็นฟอยล์เลยครับนี่ฮะเปิดมาตัว โยฮันนะ Apprentice Sorcerer นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไอ้นี่ครับ นี่ตัวที่เป็น Enchanting Tale นะครับ Enchanting Tale หวังว่าจะเป็น ไม่ใช่นะครับ Intangible Virtual นะครับเป็นใบแรกที่ได้ ถัดมาครับน่าจะเป็น Mythic ไหม The Iron Crack นะอันนี้พอมีราคานิดหน่อยนะครับ ดำเหรอ อะไรอะ B ป่ะ B Dream Spoiler แปลว่าที่เหลือเป็น uncom เหรอ uncom 1 uncom 2 uncom 3 uncom 4 uncom 5โอเค แปลว่าถ้าเป็นของ set booster อันนี้เขาจะเรียงแบบนี้นะครับ ซองที่2ครับ นี่ฮะ art card นี่ก็เป็นฟอยล์เป็นฟอยล์ทุกซองครับนี่ต้องอยู่ฝั่งนี้สินะครับซูมเข้าอีกนิดนึงนะครับซูมเข้าอีกนิดนึง โอเค ฟอยล์อันนี้ดูงอๆนะครับ Rest in Peace ตายไปเลยนะครับ Rest in Peace แดง Song of โอ้โหอันนี้เจ็บครับผม ถัดมาฮะ เฮ้ย Virtual of Strength นะครับแปลว่านี้มี2อัน มีอันที่3ไหม อันที่3มีไหม นะครับแปลว่าที่เหลือเป็น Common กับ Uncom แล้วก็เป็น Foil Land โอเคนะครับซองที่2จะได้ Song of Totentanz นะครับแล้วก็ Virtual of Strength นะครับ mythic ใบแรก ซองที่3อุ้ยอ๋อ เป็น The List นะครับเป็น The List นะครับตัวนี้ไดโนเสาร์ของ อะไรนะ of Ixalan นะครับ Ixalan อันที่2นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับไป Ixalan กันอีกใช่ไหม นี่ฟอยครับฟอยเป็น uncom นะครับ Oversoul Chemistry อันนี้ธรรมดาครับ 0.49 ก็เจ็บนะฮะ ถัดมาครับ เอ้ย mythic ใบที่2เฮ้ยออกเยอะฮะฮิลด้านะครับ The Icy Cloud แล้วก็ และอีกหนึ่งใบ Lady of Laughter นะครับ รู้สึกว่าแบบนี้ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ใช่ไหม <laughs> เรียงแบบนี้ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะครับนี่เป็นซอง Made in Japan นะครับเขาจะเรียงแบบนี้ มาครับ แต่แต่ ปั้ว foil common แต่ ปั้ว ทรีโมนะครับ B L ครับเลไลอ่ะ ไม่ใช่ โอ้โหมาอีกแล้ว Lord Skittering Blessing โอ้ยไม่ชอบเลยฮะ แล้วก็ uncom โอ้ยซองนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยซองนี้ไม่มีอะไรนะครับ แลเจ็บแลเจ็บนะฮะ ซองถัดมาอุ้ยนี่สวยครับสวยเลย นะครับเป็น art card เป็นโทเค็นนะครับ มา token food ครับ ฟอยครับ T uncom ครับ V อ๋อรู้แล้ว Vampiric Light นะครับหรือว่า Vampiric Tutor ไม่มีนะไม่มีนะ เขียวครับเตาตัว T Tortoise Thunderous Debut โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ Thunderous Debut นะครับ สีขาว ที่เหลือเป็น uncom เป็น uncom โอเค ซองถัดมานี่เราได้ mythic ไป2ใบนะครับ เฮ้ยสวยสวยครับเป็น โมเอะแต่ยังไม่ใช่ที่เราตามหานะ ฟอยเป็น common ครับผม K เฮ้ยอะไรอะ mythic นะครับ Kindred Discovery นะครับอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ ไอ้เนี่ย Battlefield choose creature type อ๋อ ถ้าลง creature type ที่เราเลือกครับก็ได้จั่วเก่งนะครับใช้ได้แต่ไม่รู้ราคาเดี๋ยวราคาก็สรุปอีกทีนะครับ Mythic ครับ 2-2 อุ๊ย โอเค clan อันนี้ผมชอบครับแต่ราคาอาจจะไม่มีละมั้งแต่ผมชอบนะครับ mythic ใบที่3แล้วฮะ ใบนี้ก็เก่งครับเป็น uncom ที่ดี ถัดมาครับโอ้ยนี่แถวซ้ายเนี่ย mythic ไป3ใบแล้วนะ ถ้านับอันนี้ด้วยก็เยอะเยอะเยอะขึ้นนะครับเยอะ เยอะขึ้นเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวสรุปอีกทีว่าแถวนี้เป็นยังไงนะครับ ฟอยครับ Common Hatching Plan นะครับมา Rare Extraordinary Journey Rare อีกใบครับสีฟ้า1 Otter โอเคชอบครับชอบ Otter นะครับ ซองถัดมาแหมแถวแรก mythic มา3ใบแล้วนะ อันนี้มีลายเซ็นด้วยนะครับเป็น art card ที่มีลายเซ็นสวยดี Token Human โอ้โคตรเท่นะครับ Token Human นี่เท่มาก Foil uncom โอ้ สวยครับ uncom อีกแล้ว Raid Bombardment นะครับ เป็น rare ครับ เบอร์ 113 สีดำ Tangled Colony นะครับ เป็นหนู เป็นสีดำเป็นหนูนะครับ สีดำนี่จะเป็น rat สีขาวนี่จะเป็นเมาส์ผมยังงงอยู่เหมือนกัน สีฟ้า Court of Vantress อันนี้เป็น Commander Card นะครับ เป็น Commander Card อีกหนึ่งใบไม่มีแล้ว โอเค ซองที่ 9 ครับ เป็น The List นะครับ มาทำไมไม่รู้ <laughs> เป็น The List นะครับ ฟอย อุ๊ย foil mythic อุ๊ย เอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ foil mythic Virtual of Strength โอ้โห แถวซ้ายโหดมาก foil mythic แบบเดียวกับใบแรก โอ้ Virtual of Strength บ้าไปแล้ว โหดมากนะครับไอ้นี่โหดมาก เดี๋ยวดูราคากันอีกที แล้วก็ uncom Glad of Fate rare เป็น Mosswood โอเคครับ Mosswood เอาเล่นได้ Mosswood โหดมาก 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 โอ้โหซองนี้โหดมาก ถัดมาครับ The List เป็น Pitiless Horde นะครับของDragon of Tarkir นะฮะเออ ใช่ครับ Dragon of Tarkir อ่ะ อันนี้ฟอยล์เหรอ Prismatic Omen Foil โอ้ยสวยครับ สวยมากเลยนะครับ Prismatic Omen Foil ถัดมาเป็น Rare Full Art เหรอ Leyline of Sanctuary โอ้โห สองใบสองใบ แล้วก็นี่อีกหนึ่งเป็นสามใบนะครับ แปลว่ามีอีก มีอีก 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 Rare โอ้โห Viper ใบที่6เยอะเกิน เยอะเกิน นะครับ ซองนี้มี rare ด้วยกัน 4 ใบเลยทีเดียวนะครับ นี่ Viper Leyline of Sanctuary Prismatic Omen แล้วก็ Pitiless Horde นะครับ โอ้โห เยอะเกินนะครับ <laughs> ราคาไม่รู้เหมือนกัน แถวซ้ายสุดนะครับ ผมสรุปให้ฟังแถวซ้ายสุดนะครับ ซัด mythic ไปแล้ว 1 2 3 4 ซัด mythic ไป 4 ใบ แถวซ้ายแถวเดียว ถือว่าโหดมากนะครับ มี The List 1 2นะครับมี foil rare 1แล้วก็มี mythic 1นะครับโอ้โห ซ้ายนี่มี mythic ทั้งหมด5ใบนะครับถ้ารวมตัว Enchant ด้วยนะครับ5ใบนี่ผมไว้ข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามารวมราคากันอีกทีว่าใครเจ๋งสุดนะครับ มาครับแถวที่2ซองที่11นะครับมา ฟ้าฟอยครับดำดำขอตัว B ดำมาขอตัว B ก่อนเลย B ตัว A Ashiok Reaper นะครับเป็น foil uncom Dark Toilet โอ้โหออกบ่อยมากอยากได้ใบอื่นอ่ะอยากได้พวกแบบ อย่างอื่นอ่ะ <laughs> มันเยอะไปแล้วนะครับ S Seasoning Growth นะครับ Season of Growth สีฟ้า T อีกแล้วเหรอใบที่5แล้วนะครับ Talion Messenger ได้เยอะเกิน นะครับได้เยอะเกินไปแล้ว นะครับแล้วก็เป็น uncom แล้วว้ายโอ้โห ซองนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถัดมา ว้าบอุ้ย อยากได้การ์ดจริงๆบ้างอ่ะ ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นรูปอย่างนี้นะครับอยากได้โมเอะการ์ดจริงๆบ้างนะครับ มาฮะโทเค็นหนึ่ง foil common rare full art หรือเปล่า Ash for Toll นะครับ Ash for Toll อันนี้เคยเปิดได้แล้ว ถัดมาเป็น rare land ครับดำเขียว โอเคไม่มีราคาแต่ผมชอบนะครับเล่นได้นะครับ ถัดมาครับผมโอ้แถวแรกนี่มันดีเกินไปหรือเปล่านะครับ มาครับ uncom foil ครับ Soulguide Lantern uncom Curiosity นะครับเป็นแบบ art พิเศษเหรอใช่ไหม rare ครับ 31เอ้ย The Mill Ender นะครับ Sir Ginger The Mill Ender เก่งนะตัวเนี้ยเล่นได้ทุก deck เลยครับ โอ้โห โอ้โห แถวกลางนี่ค่อนข้างร้องนะฮะค่อนข้างร้องยังไม่มีอะไรเจ๋งๆเลยฮะ Foil common สีขาวฮะ สีขาวฮะ Mythic Smoldering Tide Smoldering อ๋อ land tax โอเค มีแล้วนะครับ แต่พอมีราคานิดหน่อย land tax นะครับ Griffin Aerie นะครับ rare เป็น11 Otter โอเคชอบ <laughs> ชอบ Otter ครับแม้ไม่มีราคาก็เถอะนะครับ ซองถัดมา มาฮะ มาฮะ foil uncom rare ครับเป็นแดง Blood Moon เหรอ Leyline of Lightning โอเคครับผม Leyline of Lightning rare ครับ Intruder Alarm โอ้โห ได้ rare 2ใบนะซองนี้นะ ถัดมาเป็น rare อีกครับ rare 3ใบ เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห Expel มาอีกแล้ว ไม่อยากได้เลยครับ มีตัวเป็น promo แล้วไง โอ้โหซองนี้นะครับ <laughs> มี Intruder Alarm <laughs> มาฮะ แถวกลางอย่าไปยอมนี่อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม เดี๋ยวเป็นแย่สุดไม่ดีนะ Uncom Stab Wound rare เป็น อะไรอะ Lich Knight โอ้โหเซ็ง Lich Knight Conquest นะครับ โอ้โหซองนี้กาก ซองนี้กากเลยซองนี้กากเลยครับ เฮ้ย แถวกลางทำไมห่วยไม่มี mythic เลยอะ mythic ออกหน่อย The List นะครับ เป็น common Foil uncom uncom Ground Seal นะครับ rare 34สีเขียว Sentinel of Lost Lore หมด <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยซองที่8 mythic ยังไม่มาเลย mythic ไปไหนหมด mythic ไปเที่ยวไอ้นี้ มีลายเซ็นนะครับ อันนี้มีลาย The List อันนี้ครับMH2 นะครับ นี่ Modern Horizon 2 นะครับ mythic เป็น rare foil ครับ common Compulsion rare ครับ 22 Spellbook Vendor เฮ้ย เอาดีๆเนี่ย โห โห แถวกลางนี่ โอ้เรียกได้ว่าอุบาทนะครับ อุบาทเลย Foil uncom Rare เบอร์11อะไรวะคุ้นๆเหมือนมีแล้ว Phyrexian Unlife Phyrexian Unlife น่าจะมีราคานิดหน่อยละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ2เหรียญปะ ครับถัดมาครับ uncom Garruk Uprising ครับ Rare Ligneous Duster ว่ะ โอ้โหนี่จะไม่มีอะไรดีๆให้จริงๆเหรอ โอ้ยซองที่20นะครับแถวกลางนี่กากสุดเลยขอ mythic สักใบดิเฮ้ย โอ้โห ฟอยเขียวสโมเดลโอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยครับ mythic เฮ้ย mythic มาแล้ว Planeswalker ครับ Planeswalker มา อาชีออกโอเคแถวกลางอาชีออกมา1ใบ นะครับอาชีออกมา1ใบ โอ้โห แถวกลางให้อาชีออกนะครับ สรุปของแถวกลางนะฮะ มีอาชีออกมา1ใบนะครับที่เหลือ แป๊วแววที่เหลือแป๊วแววเลยครับ ที่เหลือแป๊วแววฝั่งนี้มีอะไร Unlife นะครับ อันนี้ผมไม่รู้มีราคาหรือเปล่านะครับนี่ เขียวขาว Intruder Alarm Leyline of Lightning นะครับ Land Tax Land Tax นะครับ อาชีออกแถวกลางนี่ยังสู้แถวแรกไม่ได้แถวแรกเจ๋งกว่านะครับเพราะ mythic ออก5ใบในแถวแรกบ้าไปแล้วแถวขวานี่จะเหลืออะไรบ้างไหมเนี่ย จะเหลืออะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยนะครับซองที่1แถวขวา มาฮะพร้อมยัง แต่น foil common Rare Rhystic Study เป็น rare ปะไม่ใช่ mythic ใช่ไหม Fraying Sanity นะครับ Fraying Sanity Rare Pollen Shield Hey โอ้โห ใบที่3แล้วครับ เฮ้อซองแรกก็ร้องแล้ว ซองที่2โอ้โห The List เป็น common โอ้โหมาใหม่เนี่ย <laughs> Eldraine ที่แล้วนะครับ foil uncom Rare ครับสีฟ้า Force Footer มาอีกแล้ว Griffin Aerie Rare เป็น Cruel Semnophage นะครับใบที่2 Cruel Semnophage ถัดมาครับ นี่ครับสวยมากเลยเห็นไหม ไม่รู้การ์ดชื่ออะไรนะสวยดี Foil common ฮะ uncom ฮะ Garruk Uprising Rare Spiteful Hexmage และอีกหนึ่งใบครับ Gumdrop Poisoner วันนี้ซองดำ ซองนี้สีดำนะฮะโอ้ยซองนี้สีดำ ถัดมาครับผม Mythic มา mythic มา Foil common uncom Stab Wound นะครับ uncom Ground Seal uncom โอ้โห ได้สามใบ ได้สามใบ Rare เป็น Lord Skitter ว้ายจะดำไปไหน จะดำไปไหนขอ Beseech the Mirror ได้ไหม เออ ตัว B เนี่ย Beseech the Mirror ได้ไหมเนี่ย Token Food ครับ Utopia Sprawl Spreading Sea Rare ครับเป็น land ดำขาว โอเค ใบที่สามแล้วมั้ง นะฮะถัดมา uncom ว่ะ ไอ้ยะ กลายเป็นแถวซ้ายน่าจะดีสุดแล้วล่ะครับ แถวขวาเนี่ยขอมีอะไรดีๆ เอ้ย มาไงเนี่ย Meathook มันโดนแบนไปแล้ว เป็น The List กลับมาซะงั้น เอ้ย เออ ดีเว้ย ดีเว้ย ได้ Meathook ครับผม เออ เออ ดีดีดีเป็น The List นะครับ Meathook Massacre Mythic อีกหนึ่งใบ เฮ้ย mythic foil ด้วย เป็นไปได้นะว่าได้ mythic สามใบหรือสี่ใบ สามสามครับบรีนาดเป็น commander นี่ครับซองนี้โหดมากนะ mythic ใบที่หนึ่งเป็น The List นะครับ Meathook mythic ใบที่สองเป็นบรีนาดนะครับ เอาอีกไหม เป็น rare นะครับ rare Mana Flare นะครับ แล้วก็ rare หนึ่งใบ Raging Battle Mouse นะครับ แปลว่าซองนี้มี โอ้โห นี่ครับ อย่างโหดนะครับ อย่างโหด ก่อนหน้านี้ The Meathook Massacre ราคาแพงมากนะครับ แต่ว่าโดนแบนใน Standard ไปเรียบร้อยนะครับ เล่นใน Standard ไม่ได้ คงต้องไปเล่นใน Commander แทนนะครับ ก็เข้ามาใน The List ราคาก็เลยอาจจะลงไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูราคากันอีกที ถัดมาครับ Foil uncom ครับ uncom ครับ Nightly Wearer Mythic ครับเอาแล้วไงเอาแล้ว สี เฮ้ย ขาว โอเค Virtue of Loyalty นะครับVirtue of Loyalty โอเคโอเค สีขาวมาแล้ว Foil common uncom Compulsion นะครับ Rare CC โอเค Twining Twin นะครับTwining Twin ซองที่29อันนี้มีลายเซ็นด้วยกล่องนี้มีลายเซ็นอันที่3นะสวยมากเลยเนาะ นะครับอยากได้ใบนี้ของจริงบ้างอ่ะนะครับเนี่ยอยากได้ของจริงบ้างมีแต่ art card เฉยๆนะครับ art card เอาไปเล่นไม่ได้นะครับให้สะสมเฉยๆมา rare เบอร์7 Karmic Justice นะครับ Smothering Tithe ไม่มาฮะ ทีบายไหมเจ็บครับ Faerie Slumber Party นะครับFaerie Slumber Party ได้แล้ว2ใบ เอ้ยซองที่30นะครับมา ซองสุดท้ายนะครับปั๊บ ลิปโบโหผมมีบานเลย common Foil common นะครับ uncom ครับ Utopia Sprawl Rare ครับ44 Troll โอ้ยนี่ผมเปิดมาตั้งเยอะยังไม่ได้ Prankster เลยนะ ยังไม่ได้ใบสีดำที่ไล่สีแล้วแบบอะไรอะแซกคนละ2อะไรนั่นเลยอะยังไม่ได้เลยสักใบนะครับ ปรากฏว่าแถวซ้ายแถวขวาใช่ไหมครับ แถวขวา แถวขวามี mythic 3ใบฮะ นะครับ ถ้านับอันที่ไม่ใช่ standard ด้วยนะครับ เรียงให้ดูนะครับอันนี้แถวขวานะครับมี standard 1ใบแล้วก็มีไม่ใช่ standard 2นะครับแถวกลาง นะครับมี standard 1ใบ ไม่ใช่ standard 1ใบ ที่เป็น mythic นะครับ แล้วก็ แถวแรกนี่โหดมากนะครับ แถวแรกนี่โหดมาก แถวแรกนี่เรามี mythic เยอะมากครับ เนี่ยครับ แถวแรกมี mythic 4นะครับ แล้วก็รวมแถว2กับแถว3เป็น6นะครับ นี่ 4 5 6 7 8 9 10นะครับ มี mythic หมด10ใบนะครับอันที่ไม่ใช่ standard มี4ใบถือว่าได้น้อยนะ แล้วก็รวมราคานะครับจะขึ้นมาเลยนะครับ คุ้มไหมถามใจเธอดูนะครับ ถามว่ามีการ์ดโมเอะไหมผมไม่เห็นเลยฮะ ไม่มีฮะ อันไหนมันโมเอะเหรอ นี่ไง อ๋อ นี่ไง <laughs> นี่ไง อันไหนเป็นโมเอะเพราะว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ นี่ มีโมเอะ1ใบนะครับ โมเอะ1ใบ ที่เหลือโมเอะไหมอันนี้โมเอะไหมอันนี้ไม่ใช่เนาะ ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ อันไหนมีโมเอะอีกไหมเนี่ยนะครับอ่ะก็ตามที่เห็นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ